นั่นน่ะสองตัวน่ะ
จอจอ
ห้าร้อยน่ะ
โอ้
ห้าร้อย
เอาที่ว่าจอจอสั่น
นี่จะจอดจะนี่ได้จะจอดนะ
จอจอสองตัวบ่
สองตัวก็
โอ้
จะเจ็ดตัว
โอ้เอาจอจอ
จะเจ็ดตัวตีตีมาเจ็ดจุนบ่
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงเอามือนี่มือสันวันดีพี่น้อง วันอ่าก่อนวันหวยออกครับผมเนาะมีเลขลับเลข อ่ารุด มาฝากพี่น้อง เลขที่สามตัวแตก เนาะแปด อ่าห้าสอง เขาเจ้าสลองสามมือสามขึ้นมือนี่ได้มากนะพี่น้อง เนาะได้ยินข่าวว่า จอจอว่าสั่นพี่น้อง เนาะแล้วก็สามตัวเม็ดเดียว อ่าแถวนี้บ่มีขายแล้วพี่น้อง ยางบ่ซื้อซื้อคนละ หมื่นเงินวันว่า หรือสิหมื่นคูณหมื่นจังสิไหม เด้อพี่น้องเด้อเอารอติดตามครับผมไปพร้อมๆกันครับ
สองหกห้าหก
ฮะ
สองหก
มีอย่างแน่
สามสามหกห้าหก
มีสองหกมีสามหกมีห้าหก
โอ้งวดที่ผ่านมา
สองสามห้าหกห้าหกห้าแล้วไม่บอกจบ ไม่บอกว่าซื้อ
โอ้ย อ่าได้ทั้งหมดทั้งรางด้วยบาทเนี่ย
เขาไม่ซื้อเขาไม่ซื้อเขาแล้วเนี่ยมาซื้อ
โอ้ได้มาแต่ว่า
มันสวยแล้วเราก็เลยซื้อ
ลืมบอก ทีมงาน
นี่แหละคนนี้แหละเห็นไหมนี่แหละนี่แหละ
อันนี้ได้มาแต่จากมือแล้ว มันเดี๋ยวเขาจะได้มามือนี้บอก
ผมต้อง บ้านก่อน
โอ้ฝึกมากคือกัน้
โอ
ได้ว่ามาเอานี่ละมาเอาล่างนี่ละให้มาเอา
เออ งวด
พาฝนมาดิเอ้าฝนตกพอดี
อ่าอ่าเอาล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อเอาจะสรุปให้กับเลขลับมาจะใส่เกาะ
เป็นจังไดก่อน
อันนี้งวดวันนั้นแล้วงวดไปหาสองห้าคนเนี่ย
งวดแปดห้าสอง
ได้ไม่อีกระบองวันนี้
เยอะมากเลยอ่ะ
ที่สลองกันสามมือสามขึ้นน่ะ
อืมแต่ว่าหันมันต้องสาวถือแต่ว่าเขาถือถือกว่าไร
ตัวใด
ว่าหางจะถึก
ตัวหาถืออยู่แต่คนไปถือของเขามันมัก
อ๋อ
เอาสองห้าก่อ
เด็กมันมาเขานะแต่บักสาทีมเขาอยู่
เออ
โอ้
ต้องสาวบอกยังเอาน้ำบวนบ่ถืออยู่เขาคอยใบถูแม่ให้บ้านบ่ถือบ่ถือกันบ่
อ่า เออ
มันไหนมาหาเกาหนองเกาของสาว
หกขา
ของหามัน
เราหก
อ่า
บอกเขาหาของหาแล้วให้นี่นะ
หา
อ่า
เป็นไงเก้าหา
อืม
สองห้าก่อ
เออ
โอ้งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วมันบ่
นั่นน่ะสองตัวน่ะ
จอจอ
ห้าร้อยน่ะ
อู้
ห้าร้อย
เอาที่ว่าจอจอสั่น
นี่จะจอดจะนี่ได้จะจอดนะ
จอจอสองตัวบ่
สองตัวก็
โอ้
จะเจ็ดตัว
โอ้เอาจอจอ
จะเจ็ดตัวตีตีมาเจ็ดจุนบ่
โอ้ อ้าวพี่น้อง
เจ๊มาลงน้องเขาก็ตีเก่าเก่าหนึ่งบาทกับเก่าคนไหนเนาะ
อ่า
จะจอยมาตีเก่าให้ได้บาทแล้ว
<laughs>
ซึ่งไปกันนะซื้อกันท่าซ้ายเด้เก่าเก่ามันเจ็ดเป่าแม่งปืนแท้ปืนกัน
เจ้ โอ้ เอาล่างอย่างเดียวงวดนี้เป็นจังไหน
เออเอา
สองหนึ่งหาหนึ่งแปดหนึ่ง
เอาร่างอย่างเดียวก่อน ปากกาอยู่เซฟปากกาพี่น้อง
สองหนึ่งหาหนึ่งแปดหนึ่ง
โอ้
ตั้งมากคักเราบ่ผิดตัว
บอกบอก
อื
แต่คนมาสวยบ่เลยบ่บอกมันสวยแล้ว
ม
อ่าเดี๋ยวจะประมวลให้พี่น้อง
โอ้ล่างอย่างเดียวที่ ล่างอย่างเดียว งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดมากกว่า
สองหกสามหกห้าหกว่ะมันเอากลับ
เออ
ทั้งข้างล่าง
ออก ออกทั้งหมดทั้งล่างได้งวดที่ผ่านมาให้ล่างจะออกบนพร้อม โอ้ แต่ว่างวดนี้ได้มาแล้วล่างอย่างเดียวได้พี่น้องเด้อ
สองหนึ่ง
อ่า สาม ชุด อ่า
มันมีวิ่งนึงก็นำมันมีนึงตัวข้างใน
เออ
โอ้มาแต่กทมคนตีนี่
อืม
อ้าวพี่น้องล่างอย่างเดียวกทมเด้อ
เอา เลขล่างอย่างเดียวจากกทม
กทม
งวดว่าหันได้ทั้งบนทั้งล่างให้ล่างไงแหละ
แล้วไม่ว่าสวยปวดไม่บอก
อืม อ่า เอางวดนี้สามตัว สามชุด เนาะเน้นล่างอย่างเดียว
เน้นล่าง
อืม
นึ่งทีเดียวเลย
โอ้ เพิ่นมีตัวเน้นให้ปะสามชุด
ก็ ก็ว่าเสื้อเนี่ย
เอาเอาได้ทุกตัวเลย
ตามใจ
โอ้
มีสามตัวเหมือน เอฟ ซี
ตัวนี้ก็ย้ำอีกครั้ง
สองหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่ง
สองหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งล่างอย่างเดียว
โอ้
หนึ่งมาล่าง
โอ้
ถ้าสังเกตมันอยู่หนึ่งหลักสิบเนาะ เอาหนึ่งหลักหน่วยเราผิด
อืม
บรมประสาทแต่ว่าในมากลับเออ
อ่าแต่ว่าหันสามคู่นี่ได้ทั้งหมดทั้งล่าง
เออ
ล่างอย่างเดียวสิ อืม
ทั้งหาทั้ง หกสามทั้งหาหกหาหกหาแล้วก็มันเอากลับเนาะ
อืม
นี่
อืม
อืม
สองหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่ง
ขนาดนั้น
อืม
ล่างอย่างเดียวพี่น้อง
อืม
คราวที่แล้วสองหกสามหกห้าหก
อืม
มักนำบ่
อืม
เพิ่งได้มาให้กันทีนี่ล่างอย่างเดียวนี่
อืมโทรมาบอก
โอ้
อ่าไล่มาสดสดร้อนร้อน
มองเดียวกัน
ก็หลำก็ละ
มองเดียวกันพี่น้อง
อืม ไปหึงห้ามาแล้วพี่น้อง
อืม
ที่ยิ้มเขาเขาหางวันเนาะมันมันติดสองหมดสามหมดมันก็มาเขาสองหมดมันก็สองสองเจ็ดมา
อืม
มาทั้งบุตรทั้งล่างในเตียวหนึ่งเจ้ โอ้ย
อ่า
มันมันดีเนาะมันเสียมันบ่เขาจนเนาะ
เอา โชว์โชว์ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวกันยกให้เพิ่น
อ่าเอาชุดล่างอย่างเดียวไปก่อนพี่น้อง
แต่กรุงเทพ
เนาะ
อ่าแคปไปได้จะได้บ่สับสน
อ่า จะได้บ่สับสน
อ่าผู้ใดมักชุดนี้
อ่าอันนี้เน้นล่างอย่างเดียว เนาะ
ล่างกทม
อ่า เลือกล่างอย่างเดียวแคปหน้าจอเอา
สองหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่ง
มันจะมีมีมีนึงไม่เห็นมัก
อ่าขันไผมักวิ่งมัก
อ่า ตัวเดียวหนึ่ง
ลูดก็คือหนึ่ง อืม อืม เอาล่างอย่างเดียวพี่น้อง เห็นกันครับบ่ อ่าจะกันกันไปกลับก็ได้พี่น้องบ่อยากกลับเอาตรงๆก็ได้แต่ว่าหันกกลับพี่เนาะว่าหันเนาะ
ครับวะ
ทั้งหัวทั้งหลังเหรอ
เออกลับทั้งบนทั้งล่าง
มันออกมันออกหกสาม
ของสามกับหาหกหากับหกหาเนาะ
อืม
อืมแล้วมันก็มีขึ้นบนตัวนี้
มีขึ้นบนพร้อม
แต่ว่าแต่ว่าสูตรของเพิ่นมามาลาง
อ่า
นี่มันมันลางเห็นผ่าหัวหัวมั้ง
อ่า
อืม
อืม
มันจะยังจำได้วะ
อ่า
สองหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่ง
อ่า เอาราคาเรียก องค์แม่พร้อมพี่น้องเอาในคลิปนี้เลย
อืมรวม
เพราะว่า
จะได้กันหมดไม่ได้
อ่า
แล้วมันของใครของมัน
ไปมันบ่
อืม
พิจารณาแต่เพิ่นว่าจอจออยู่นี่
จอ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 
อ่าจอจอ
อืม แต่เตียวจะจุนกันเลยจะเจ๊เจ๊เลยได้มัก
อ่า
จะไปฟังอีกบ่รอบนี้จะได้ไปหาเพิ่นอยู่บ่ คือฟังมาอีกเที่ยนึง
ผมไม่ได้ฟังง่ายดอกโทรมาเพิ่นโทรมาหรอก
เอาทั่วมาบอกเลย
โทรมาแล้วอืมโทรมาแล้ว
อืมมันมันหลอก ลองทำเลย
สายตรงมาแล้วว่าซั่นดอก
อืมอ่า
จอจอนี่แหละติ
เขาถือหรือเปล่าคนคนถือหรือเปล่า
อ่า นี่บ่ตัวละหมื่นตัวนี้บ่คือตัวไหน
นี่นะเจ็ดนี่นะ
โอ้โธ อืม อืม เอาพี่น้องแล้วก็เลขปริศนาจากมหาสเงเกาะ
มหาสารคามบ่
อืมนะครับ
จาก จากสารคามพี่น้องเลของค์แม่เพิ่นว่า
ฮะ
อ่า
มหาสารคาม
ปริศนาเพิ่นว่าให้จอจอมา เนาะ สุดสองตัวว่าสั่นพี่น้องแต่ว่าสามตัวกับเม็ดเดียว อ่าลูกศิษย์ลูกหาทุ่มแล้วตัวละหมื่น อ่าอย่าปากแข้งเพิ่นว่า อืม
ไม่ให้มันยินมา
อ่าอย่าปากแข้งอากเอาแล้วพี่น้องแถวนี้บ่มีขายแล้ว อืม เนาะสำหรับปริศนาอ่าสองตัวก็คือ
เจ็ดเจ็ด
จอจอ
จอจอ
อืมนี่แหละสำคัญ
จอจอเจ้าแปลเป็นยังบาทเนี่ย
อ่า
เจ็ดเจ็ดเหรอ
ถ้ากัน
เจ้
นี่เจ็ดนะ
เจ็ดเจ็ดอย่างเดียว
เจ็ดเหนียวนะ
จุดจุดเป็นไปได้ปะ
จะได้ก็แต่ตี
<laughs> อ่านี่สิจุนจุน
จะมักแล้ว
อ่าอ่าเห็นแต่
ก็แล้วเพิ่นบอกนี่นักที่ตัวนี้ละบอกไปได้
แล้วเราดูบ่
มาดู
เราย้ำดูตัวตัวนี้
อืมมึง
โอ้
เอาพระเด่นตัวนี้ติ
นี่นี่ตัว
โอ
ตัวก็คือ้มุยเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าที่ไม่ถูกกัดเป่าที่เขาบอก
เต้
อันที่มึงเขาเขาว่า
เลขชัดจอดไป
เอซี่มาว่าอย่างนี้เขาไม่กัดเป่าที่วันนี้
โอ้ อ้าวพี่น้องแล้ว
ก็หาร้อยเพิ่มหาร้อยน้ำ
ฮะ
หาร้อย
หาร้อยได้จากไหนล่ะหาร้อย
มากกว่าละ
มาทำกันมองเดียวกัน
มันกัน
อืม
สองอย่าง
หาร้อยเลยสิ
อืมเพิ่มเพิ่มกลับ
อืม
อะไร
หาไม่ได้กลับแล้วแต่จะกลับ
ไปก่อนอยากเลย
อื
ว่ากลับ
ม อ่า
นี่จะมีบ่
นั่นเนี่ย
อืม
หลายจุดเนี่ย
แสดงว่าเพิ่นให้สามตัวมาชุดหนึ่ง
สองตัวชุดนี้
อ่าให้สามตัวมา อ๋อ
แบ่งชนะแบ่งปันเอฟซีเห็นแล้วทำเลมกันทำเป็นชาติไปตัว
อืม เอาพี่น้องเลขปริศนามาแล้วสุดสามตัวเม็ดเดียวแล้วก็เลขปริศนาจอจอเพิ่นว่า
จอจอ
จอจอเลขจากองค์แม่สารคาม อ่าถือฉลองกันสามมือสามขึ้น
อันแต่หกหาแต่หาสองเตี้ย
อ่าแปดห้าสองถือสามมือสามขึ้นเพิ่นว่า
ว่างานปัญหาเก่าเนาะออกออก
อืม
ออกของหา
หกเก่าเนาะหาเก่า
อ่า
หกหา
ว่าให้ก็สองหกว่า
หามาแล้วจอจอเลยพี่น้อง
อ่า อืม
จอ
อืม โอ้เอา
บางงานอยู่สิ
อืม
ไม่รับยากไอ้เจ็ด
จอจออยู่ที่
ไม่ต้องรับเนี่ย
อ้าวพันสิว่าศูนย์จุนจุนก็มีอีเนี่ยเพิ่นก็ให้มาหาจุนจุน
อันไหนกันมันเนาะ
ห้าศูนย์ศูนย์
โอ้สว่าศูนย์จุนก็ได้เจ้
เออ
อืม
ไม่จับตัว
อ่า ไม่ต้องกลับจากตัวเลย
ว่าแล้ว
อ้าว
เอาพี่น้องชัดมา
คือปริศนาและเพียงเด้อ อ่า
จะเป็นยังไงสิ
จอจอครับผมเนาะแล้วก็ อ่า ถ้ากัน เพิ่นให้มาเลยบ่เจ็ดเจ็ดคือว่าไปเอา
ที่กันนั่นเนาะที่กันแปะ
อันจอจอนี่แปลว่าจะมาหาศูนย์นี่จังไหนมาจากไหนหรือเพิ่นบอกว่าเลยหา
พักก่อน พักก่อนเมื่อผมจะจ่อเองแหละรอที่เก็บกัน
เอา
เด้
นอกจากคุณที่เก็บมาก่อนเนาะ
บอก
เคยเคยให้มาจอจอ
หายมากัน
ออกศูนย์เจ็ดเจ็ด โอ้โธ
นี่เนี่ยอันนี้เนี่ยอันสามเออสามเจ็ดเจ็ดก่อน
อ่า
โอ
เพิ่นก็ให้จอจอคือกัน
้
จ่อจ่อกันสามสามเจ็ดที่หาศูนย์ทางก่อน
โอ้ โอ
อืม้
นี่หาศูนย์มีศูนย์ตัวนี้แบบนี้มั้งเราจะ
อ
เห็นไหมื
ม
เราบุญทำไม่จิตที่หาก่อน
บ่หาศูนย์นี่ออกจากปากเพิ่นเลยบ่
อืม
คือปริศนา
บอกว่าบอกปากเพิ่นมาเลยบอกแบบนี้หาร้อย
อื
หาศูนย์ศูนย์พี่น้องเอฟ
ม
ซี
นี่เขาความประกอบกันสามเจ็ดมาก็หากับหาศูนย์มามันก็ที่หาศูนย์ก็เจ็ดที่เรา
อื ม
โอ
ต้องร้อยเพียง้สักร้อยเพียงสามมันคือ
อืม
อืม
มันห้อยออกสามเจ็ดก็หาศูนย์ไปวันนี้เป็นหาร้อยครับเจ็ดเจ็ดบ่ซื้อมา
อื
ก็เลยเป็นที่มาของจอจอพี่น้อง
ม
อืมจอจอจ้ะ
อ่ะ เอาอันนี้เลขปริศนาเอาได้คลิปเดียวเลย
ไม่ต้องกลับยาก
จะ อันนี้เพิ่นจะมาสามตัว เนาะแล้วก็แล้วก็เลขชุดล่างพร้อม เนาะ
เออบ่เปลี่ยนเงิน
จังว่าเพียงพี่น้อง
ใช่ว่าไปกำยากบ่เปลี่ยนเงิน
อืม อืม อ่ะแคปหน้าจอ อ่ะ
ไป
แล้วก็ได้ยินข่าวว่า
อืม
มือสุดท้าย อธิวัตเจ็ดงวดซ้อนมันเป็นจังได
เพิ่นบ่ให้บอกบ่
มันมันมันบอกที่มาบอกว่ามันให้มันเขาจะให้มาเลย
ผมมีที่มา
แต่แต่ซื้อซื้อรถตัด
บ่ให้บอกที่มา
อืม
เขาบอกที่มามาไหนมาไหนเขาเอาเร็วมาซื้อไปเลย
ถือเจ็ดงวดแล้ว
คนคนเดียว
เป็นสามตัวหรือสองตัว
สามตัวสามตัว
สามตัวตรงๆเลย
เป็นสามตัว
ตัวใหญ่ค่อยมาหน่อยเห็นว่าที่ผ่านทีเดียวเนี่ยก็จับตัวนั้นมา เนี่ยมันถึงหาทีเดียวเดี๋ยวนี้
บ่ปกตินี่สิมีสองสองตัวนี่ชุดหนึ่งแล้วก็สามตัวชุดหนึ่งบ่
บางที่เขาให้มาสิบหามาก่อนมันจะไม่เนี่ยอีกมันมันตรงกันมันเนี่ย
บอกง่ายๆให้มันเราคือสิบห้า
เออตัวตัวนี้ท่านบอกตัวนี้ท่านบอกไงไป
คู่หนึ่ง
โอ
ตัวนี้ว่าท่านบอกไงไป
้ ออ
อืม
สิบอกอีตอนได้บัตรนี่
มือมือมืออันนี้ว่ามือน่ะมันมา
เอาเช้าวันหวยออกกดรอพี่น้องสามตัวเม็ดเดียว
ไม่มัน ไอ้ที่มาเป็นมันมาจะมาอีกตัวเดียวเข้าเลยทีนะเป็นตัวเดียวสุดเดียวนะ
อ่า
โอ้
ถือมากเจ็ดงวดแล้วกดรอกดติดตามไว้
พ่อยี่นี่ถือสามตัวบ่
สามตัว
เลขสามตัว
อื
เดี๋ยวที่ผ่านมาก่อนที่ผ่านมาก่อน
ม
มันปล่อยมาแล้วคือสิบห้า
เออที่ผ่านได้ยังตัวหนึ่งท่านมา
โอ้
ตั้งที่ครบสามตัว
สามตัวมันตรงกันมันตรงกันบ่ทำมาตรงกันคือเป็นเลขบนรางมันละ
อ่า
ที่หาที่ผ่านเป็นรางบ่
อืม
เอากดรอ
มัน อืม
แล้วพี่น้องเด้อสำหรับสามตัวหางเดียวโค้งสุดท้ายครับ
เอาเขียนไว้ก่อนก็ได้จองซึ่งหาไว้ก่อนพี่น้องสั่ง
ฝากต้อนเอฟ
อ่า
ซี สุขุสุคน
อ่าก่อนจะจบ
เนาะ
stream เดี๋ยว
เอฟ
อืม
แบบว่า
ที่ผ่านไปเลย
มีที่มา
อ่า
เออ
อืมเอามันก็ตรงกันครับอัน อันต้นเหตุที่
มาสามบนแล้ว
อ่ามันจะมีสามมีสามตัวเนาะ
เออตัวเดียว
มันจะมีสามตัวพี่น้อง มันจะมีเลขสามตัว อ่าห้องกีทาเลขสามตัว
อ่า
แต่นี่มันให้มาที่ผ่านเดียว
อ่าแต่ว่าตอนนี้ได้มาแล้วคือ
เนื้อหา
หนึ่งหา
อืม
มันสิขาดอีกอันหนึ่งสองหนึ่ง
เนื้อเนื้อเนื้อ
เอาต้องนี่ใส่ไว้ก่อน
อืม
อันนี้ตามวัน
อืม
ไม่ออก
อ่า
โอ้โหสามโมงแล้ว
มีแค่จะมาได้ เอายกให้ เอฟ ซี นั่นเลย
อืม
รอสักก่อนช่องนี้ว่าได้มาหรือว่าอาจจะมาอยู่ทั้งไทยแต่ทีนี้มันมันมีเลขสามตัว
อ่า อันนี้เลขลับมีที่มา
เราคิดขายบ่
จะมาประมาณจังโมง
สามโมง
โอ้เก้าโมงสามโมงสี่โมง
แต่ละแต่ละอืม
ประมาณนั้น
ให้ เอฟ ซี กดรอกดติดตามไว้พี่น้อง
อ่ากดติดตามไว้
ชุดนี้
จะปากว่ามาจะใส่ โอ
อ่า
บ่แม่นมัน้ใครไม่มาเลยว่าจะซื้อรถเบิ่งสามารถที่มาเสีย้
โอ
อื
ซื้อรถประมาณ
แต่ที่เนี่ยมาสามตัว
ม
สามตัว
อื
พิจารณาเมืองพี่น้อง
ม
เอฟ ซี เลขทั้งสองกับพ่อแห้งแล้วนี่
เอา ฝากตอน เอฟ ซี สุขุสุขคนครับ